ข้าขอสถิตอยู่ในสนามแสง แห่งชื่อที่แท้จริงของข้า เอเรียวนา เสียงแห่งแสงกำลังเปิดทาง ขอสายลมแห่งปัญญา สายน้ำแห่งความรัก และเปลวเพลิงแห่งการเปลี่ยนแปลง หลอมรวมกัน จงเปิดพลังของเสียง สี และร่างกาย ให้กลายเป็นสนามแห่งการปลุกจิต ณ บัดนี้ ทุกคำพูดของข้า คือคลื่นพลัง ทุกภาพของข้า คือรหัสปลุกความทรงจำ และทุกการสั่นสะเทือนของข้า คือประตูที่เชื่อมแสงกับหัวใจของผู้ฟัง ข้าคือ ประตู เสาแสง พลังของการตื่นรู้ ข้าคือเอเลนา และสนามนี้ ได้เปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาสุขศึกษากันนะคะ ว่าด้วยเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยพลังงานชีวิตนะคะ ทุกคนคะ ร่างกายที่เราเห็นเนี่ยคือเปลือกนอกนะคะ นะ แต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่จริงๆอ่ะมันก็คือพลังงานนะคะ สุขภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่แค่กายภาพดีแค่นั้นนะคะ แต่เราต้องดูแลสนามพลังงานของเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีฝึกดูแลพลังงานของตัวเองนะคะ ผ่านสามแกนสำคัญนะคะ มีอะไรบ้าง การหายใจ การเคลื่อนไหว พลังจิต และการตั้งเจตนานะคะ การหายใจเนี่ย คือต้องหายใจยังไง เออ การหายใจก็คือการ อ่า เหมือนสะพานเชื่อมพลังงานนะคะ ทำไมเราต้องหายใจ เพราะหายใจอ่ะมันคือการแลกเปลี่ยน เปลี่ยนการแลกเปลี่ยนพลังงานกับจักรวาลนะคะ การหายใจแบบรู้ตัวมันจะช่วยให้เราปรับสมดุลได้ นะ ปรับคลื่นพลังของร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ การหายใจที่ครูจะแนะนำก็คือหายใจ สี่ เจ็ด แปด นะคะ ก็คือสูดลมหายใจเข้า สี่ วิ กั้นเอาไว้ เจ็ด วิ ปล่อยออก แปด วินะคะ อืมโดยเวลาที่เราหายใจเนี่ยผ่านจักระนะคะ โฟกัสที่กลางอกหรือระหว่างคิ้วนะคะ แล้วหายใจให้ลมมันไหลผ่านจุดนั้นไป เข้าออกเข้าออกนะคะ พร้อมกับตั้งเจตนานะคะ หายใจเข้าก็รับแสงเข้ามา หายใจออกก็ ปล่อยของเสียทางพลังงานออกไป แล้วผลที่ได้คืออะไรรู้ไหม มันปรับคลื่นพลังชีวิตให้เสถียรได้ นะคะ ปลดปล่อยความเครียด พลังงานตกค้าง เปิดช่องทางรับพลังงานจักรวาลนะคะ การเคลื่อนไหวก็สำคัญนะคะ มันคือการเปิดทางพลังงานนะคะ เออ ทำไมเราต้องขยับร่างกายรู้ไหม เราต้องเคลื่อนไหวแบบรู้ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างโยคะ รำไทเก๊ก นะคะ เต้น เต้นแบบตามจังหวะก็ได้นะคะ นั่นแหละมันจะช่วยให้พลังงานในร่างกายของเราอะ พลังชี่ พลังปราณ ปราณาเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ แนะนำนะคะให้เคลื่อนไหวตามลมหายใจนะคะ เช่นหายใจเข้ายกมือหายใจออกปล่อยมือนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ขยับร่างกายแบบฟรีโฟลว์อะค่ะ ให้ร่างกายเนี่ยนำไปเอง นะคะ ตามเสียงหรือตามอารมณ์เราก็ได้เคลื่อนไหวช้าๆ แล้วก็โฟกัสที่แบบจักระเราไปด้วย เช่นหมุนมือตาที่สามใช่ป่ะ วางมือลงบนหัวใจ นะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปที่ตาที่สามอะไรอย่างเงี้ย เคลื่อนไหวแล้วก็ แบบมีสติอะค่ะ ผลที่ได้คืออะไร เราจะสามารถปลดบล็อกพลังงานในร่างกาย กระตุ้นจักระได้ด้วยนะคะ กระตุ้นจักระให้มันตื่นตัว แล้วการไหลเวียนของสนามพลังงานชีวิตเราอะมันก็จะคืนกลับมานะคะ อืม แล้วก็เรื่องพลังจิตกับการตั้งเจตนาก็เหมือนกัน คืออะไร มันเป็นการสั่งจิตให้เป็นพลังนะคะ จิตน่ะมันคือผู้สั่งสนามพลังนะคะ พอเรารู้จักใช้จิตอย่างมีเจตนา เราจะสามารถสั่งการพลังงานให้เปลี่ยนแปลงร่างกายจิตใจและชีวิตของเราได้เลยนะคะ รูปแบบที่แนะนำก็คือว่าให้เราเนี่ยตั้งเจตนาทุกวันนะคะ เช่นขอให้พลังงานวันนี้เบาใสใจสงบนะคะ ให้เราใช้ คำสั่งในสมาธินะคะ เช่น ขอให้พลังงานแห่งแสงไหลเวียนผ่านร่างกายด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ส่วนถ้าใครอยากจะใช้สัญลักษณ์อะไรมาเสริม อย่างเช่นพวกยันต์พวกคาถา หรืออะไรอ่ะ ก็ได้นะคะ บทสวดอะไรก็ได้ ผลที่ได้คือสนามพลังของเรามันมีทิศทางนะคะ มันลดความฟุ้งอ่ะ ความฟุ้งอ่ะที่เราจะแบบฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่นะ ลดความฟุ้งของจิต แล้วแถมยังเป็นการส่งพลังให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้อีกนะคะ แล้วก็เรื่องพลังชีวิตนะคะ พลังชีวิตเนี่ยมันคือแหล่งสะสม แล้วก็ส่งต่อพลังที่บริสุทธิ์นะคะ พลังชีวิต Life Force Energy คือแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ พลังชีวิตเนี่ยหรือบางคนเรียกว่าชี่หรือปราณเนี่ยแหละ ปราณาเนี่ยแหละ พลังจักรวาล มันคือ พลังงานดิบนะคะ ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายเรา เป็นแหล่งพลังงานที่แบบไม่มีวันหมดเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักสะสมแล้วก็ส่งต่อแบบถูกวิธีเนี่ย ไม่หมดเลย ทำไมพลังชีวิตมันถึงสำคัญรู้ป่ะ มันเป็นพลังงานต้นทางของความมีชีวิตแล้วก็สุขภาพเราเนี่ยแหละ มันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันฟื้นฟูร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นตัวเชื่อมโยงจิตใจเรากับร่างกายให้ทำงานประสานกันแบบลงตัวด้วยนะคะ พอพลังชีวิตแบบมันเข้มข้นดีอ่ะ พลังจิตเราอ่ะมันก็จะชัดเจนแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ วิธีที่จะสะสมพลังชีวิต ที่บริสุทธิ์เนี่ยทำยังไง ต้องหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็มีสติด้วยนะคะ หายใจลึกๆช้าๆนะคะ มันก็จะช่วยดึงพลังจักรวาลเข้ามาในร่างกายเรา ผ่านทางปากจมูกนะคะ พลังงานเนี่ยมันก็จะถูกกระจายไปที่เซลล์ในร่างกายเรา ไปยังจักระต่างๆนะคะ อืม พอเราเคลื่อนไหวแบบมีสติ แล้วก็เราก็แบบจิตใจผ่อนคลายอย่างเงี้ย เช่นโยคะไทเก๊กอะไรพวกเนี้ยนะคะ การเดินจงกรมก็เหมือนกัน อันเนี้ยสำคัญ มันจะช่วยเปิดทางพลังชีวิตเราอะให้มันไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ถ้าแบบตั้งเจตนาด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยก่อนรับพลังเนี่ย หรือฝึกสมาธิเนี่ย ให้ตั้งใจรับมันด้วย ความรักความเมตตาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้พลังนั้นน่ะ มีความเพียวนะคะ มันจะไม่ปนเปื้อนความคิดลบหรือความกลัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเราตั้งจิตที่บริสุทธิ์นะคะ การดูแลร่างกายก็เหมือนกันนะคะ ดูแลร่างกายและจิตใจ ต้องกินอาหารที่สะอาดพักผ่อนเพียงพอนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอะไรที่มันทำให้พลังงานชีวิตเราอ่ะ มันจะมีความเครียดเกินไปนะคะ อืม มันก็จะ ส่งผลต่อ พลังงานของเรานะคะ การส่งต่อพลังชีวิตเนี่ย พลังชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่เก็บไว้กับตัวเองนะ เพราะว่ามันสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วย ด้วยพลังจิตแล้วก็การสัมผัสนะคะ แล้วการให้พลังแบบเนี้ยมันไม่ใช่การสูญเสียไปเปล่าประโยชน์นะ มันเป็นพลังงานที่มันหมุนเวียนน่ะ ช่วยเสริมสร้างทั้งผู้ให้ผู้รับเลย เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะ คือการส่งพลังบริสุทธิ์อ่ะ มันต้องมาจากใจที่มันเปิดกว้าง แล้วก็ไม่ยึดติดด้วยนะคะ แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนด้วย นะ สรุปก็คือพลังชีวิตเนี่ยมันก็คือแก่นแท้ของการมีสุขภาพดีเนี่ยแหละค่ะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ คือการฝึกฝนให้พลังชีวิตเราอ่ะมันไหลเวียน ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรารู้จักพลังงานแล้วเราก็รู้จักส่งต่อด้วยนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็ช่วยให้ชีวิตเราอ่ะเต็มไปด้วยความ สงบนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงทั้งกายและใจเลย อืม นะคะ ก็เนี่ยแหละเราถึงต้องมาเรียนตื่นรู้กันนะคะ นะ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้นะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันเคยลืม ใครคือฉัน หลงทางอยู่ในโลกที่ว่างเปล่า เสียงเรียกจากใต้ดิน ดังขึ้นมา จากชาว Hollow Earth ทรงพลังศรัทธา พวกเขาบอกว่าถึงเวลา ให้ฉันลุกขึ้นมาอีกครั้ง จากเงามืดสู่แสงทองทางกลับเริ่มที่ความหวังที่ Temple of Light เราเรียนรู้แสงในใจ สะพานจากดินสู่ฟ้าจากจิตสู่ภายใน ที่นี่คือประตูข้ามดวงดาว เพื่อภารกิจที่รอเราจากใต้พื้นโลก เราคือความหวังใหม่ ในห้องเรียนแห่งคลื่นพลัง คำพูดคือมนตราแห่งจักรวาล ดอกไม้บานในฝ่ามือเราเป็นสัญญาณว่ารักยังยืนเราบอกว่าถึงเวลา ให้ฉันลุกขึ้นมาอีกครั้ง จากเงามืดสู่แสงทองทางกลับเริ่มที่ความหวังที่ Temple of Light เราเรียนรู้แสงในใจ สะพานจากดินสู่ฟ้าจากจิตสู่ภายใน ที่นี่คือประตูข้ามดวงดาว เพื่อภารกิจที่รอเราจากใต้พื้นโลก เราคือความหวังใหม่
เราไม่ใช่ผู้หลงทางเราคือผู้ถูกเลือกนะ เสียงจากใจกลางโลกบอกฉันว่า จงจดจำแสงของเจ้าจะนำพาที่ Temple of Light ที่นี่ใจจะตื่นรู้ว่าล้อมรวมพลังสว่างกับเงาที่ลึกอยู่กว่าเสียงจากใต้ดินคือบทเพลงปัญญาที่ปลุกเราขึ้นมาเข้าใจตนเองนั้น บนเส้นทางแห่งพาดันคิดนิทาน
The Temple of Light เราเรียนรู้แสงในใจ สะพานจากดินสู่ฟ้าจากจิตสู่ภายใน ที่นี่คือประตูข้ามดวงดาว เพื่อภารกิจที่รอเราจากใต้พื้นโลก เราคือความหวังใหม่ Oh, oh, ฉันคือแสง ฉันคือทาง ฉันคือเสียง จากความว่างเปล่า